ใช่
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับพอนาทีที่ชโรธรเป็นเรือชนะ
ไหลมันจะเท่านี้ถ้าดึงแรงกว่านี้ตะคริวล่อแน่นอนแต่ว่าไม่เป็นไรครับเป็นตำรวจไม่เคยปวดทั้งหัวใจก็ไม่เป็นไรพายเพื่อปฏิบัติการทางจิตวิทยาในนามพญาวิชรปราการล่องน้ำแดงแต่ว่าต้องขอบคุณพรนาทีเทพสโลธรแม่พายดียังมีน้ำใจพายดีมีน้ำใจครับผม
ก็ภายดียังมีน้ำใจครับนุ่นแล้วครับโอ้โหปวดเบียร์ค่อยๆจะสู้หรือไม่สู้ตอนนี้ดูจะจบแบบไหนครับคู่นี้ทีมงานของนี่นะครับพรนาทีเทพจโรพรชมพูวิฆาตอุรง
ไป
จะหนีได้หรือไม่ได้จะหนีพ้นหรือไม่พ้นตอนนี้ก็ดึงสตองโยงยาวๆมาในนามของทีมเรือเทพชยพรเจตุ้มสั่งลุยครับเพชรบุรีเพชรบุรีเจอกับเพชรบุรีทีมงานกระทิงแดงเพชรนวาแกงสามชาวยังไงพี่นัทปรากฏเริ่มจะคนไม้พายที่มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยมาลักษณะนี้เนี่ยตะวันเขาเรียกว่ารู้เรื่องรู้ตัวครับเพราะว่าเมื่อเจอของแข็งอย่างนี้ต้องทำอกทำใจมากแล้ว
มาม่า
ไปด้วย
ไปเลย
นะครับค่อยๆพายขึ้นไปครับเพราะว่าผู้จัดการท่านนั้นมีตารางการแข่งขันอยู่แล้ว นะครับช่วยบริหารครับ เรือทุกลำให้ไปลอยลำที่จุดปล่อยเลย
ทำเวลาให้เราด้วยครับ
บังอัดนี่คนวังกฎอัศวินทัพวันโคตรในนี่คงสมรเพราะว่าฝีพายพิจิตรล้วนๆจากแก๊งสามชามหานครพิจิตรครับเรือกระทิงแดงเพชรนาวา
ครับในนามของสิงห์ลำนางมาแล้ว
แต่คู่นี้จำลายนั้นเที่ยวแรกก็กินสบายๆกินเรือพิจิตร วันนี้
เรือไปเป็นลูกเขยบ้านนั้น ว่าลมในท้องน้ำพิษณุโลกก็ได้รวบทุ่นนะครับ แดงน้ำเงินกับธง
กระทิงแดงเพชรนาวา
ครับตอนนี้
เข้า
ใช่
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนดูที่ว่าจะถอยพ้นหรือไม่พ้น
จะถอยพ้นหรือไม่พ้นเพราะตอนนี้ทีมงานของสาวน้อยแสนสวยกับมันสั่นเริ่มจะฉีกหนีมาพอสมควรแล้วว่าประมาณครึ่งลำเหลือตามมาด้วยทีมงานของเทพพัฒนิน31ในโลกน้ำเหลือตอนนี้ไหล หมดไรมีไรจริงขึ้นมาตอนนี้ยังไม่ลดไม่ละความพยายามจะตามทันหรือไม่ทัน
เอาเลยไม่เป็นไรถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่อยๆก้มเงยก้มเงยเพราะว่ามาเพื่อปฏิบัติการทางจิตวิทยาของตำรวจภูธรท่าคงจะมาเจอเรือกำนันสวนเอาแล้วไว้ว่าแล้วสาวน้อยแสนสวยตอนนี้ทำสาวขึ้นมาใหม่
แต่ว่าลงน้ำลงน้ำจำนวนตอนนี้น่าจะตกไปรองแล้วเพราะว่าเรือสาวน้อยแสนสวยเริ่มจะตีแรงอยู่ครับอยู่กลางมันละดีที่ตรงเรือลงน้ำแดงก็สาวน้อยแสนสวยจากกำลังตำรวจนั่นคือกำลังใส่กำลังสวนมาสอง
ออกมา
เอา เหลือแต่คนอยู่คงที่ไว้เลยตอนนี้
ล่องน้ำเรือที่น้องถ้ามาดูคู่ต่อไปภายในอีกหนึ่งคู่ทรเป็นเรือชนะพอนั้น
เดินตีคุมจังหวะดูเอาละครับไล่จังหวะนับอันดับหนึ่งอันดับสองไหลเข้าเล่นไป
พันดาวเครื่องประกาศมาถึงเวลาถึงเวลาจะไปแล้วเก่งว่าเฮ้ยเก่งว่าเฮ้ยเก่งว่าเข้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 าแก้มกระบอก ได้เลยไม่ได้ตอนนี้ทีมงานของนี่นะครับของทีมโคจะลงของไม่ของว่างแล้วไม่ใช่ทีมคุณจำได้ไม่ถนัดตามเรือนี้ทีมเรือพงเรือเรือวชิระปราการไปลงน้ำแล้วก็ดูเป็นเรื่องของสมพงษ์ตอนนี้ดูกันต่อเชิญที่กองอำนวยการครับ
ครับห้าสุด เจอใครอ่ะ
ลองน้ำเงินในนามว่ากระทิงแดงเพชรนาวา
ครับก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นสาย
วันนี้เริ่มวิ่งมาบ่ายยิ่งเริ่มดีเริ่มดึกเริ่มดีตอนนี้ค่อยๆขยับหนีเจ้าแม่เพชรดารามาแล้วเว้ย
เอาละครับคุยกันไปพายกันไปคุยกันไปพายกันไปต่างคนต่างอวดว่าต่างคนมีบึงเอาแล้วเว้ยระหว่างบึงสีไฟกับบึงบอระเพ็ดบึงไหนใหญ่กว่ากันพายกันไปคุยกันไปแล้วก็พากันไหลเข้า
เส้น
เล่น
ชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับนาวาเป็นเรือชนะครับถ้ามาดูยาวใหญ่พื้นบ้านก็ประเภทกอครับเทียบกับสายน้ำแม่น้ำหอมร่องน้ำน้ำเงินครับไปกับ
หลวงไปทูลอยู่ในร่องน้ำแดงแกอัดกันเรือเฮ้ หัสดีโนเที่ยวนี้ขออภัยหลวงไปทูลเต็ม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 
เอาละครับไปเจอที่ผ่านจะกัดกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงมาวันนี้
หนีได้หนีไม่ได้ครับเทพหัสดินในลงน้ำน้ำเงินตอนนี้หลวงไปถูเริ่มหมดเริ่มหมดเริ่มมีขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันลงน้ำแดงมันเริ่มจะได้ไปหลวงไปทุนหลวงไปทุนหลวงไปทุนไม่ได้ไงเทพหัสดินหลวงไปทุนหัสดินหลวงไปทุน
หัสดิน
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 หัว
เข้าเส้นชัย
หัวเรือเสมอ
ปัญหาอะไรสำหรับท่านพญาพิษณุโลก
มาแล้วพญาพิษกันแบบนี้มาพายให้ดูในสนามหน้าวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก
หัวโขนตั้งตรงมาแบบนี้สวยสดงดงามครับรักษาซึ่งเรือโบราณเรือย้อนยุคเรือพื้นบ้านของจังหวัดพิษณุโลกครับ ตามด้วยทีมงานของนี่นะครับพญาเอ๋ยพญาราชสีห์ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงวัดหาดบุงกระบือขมเมาเรือล้างตัวนี้กินเข้าไปก็ไม่ยังพอลองมีจะพายไม่มีแรงตอนนี้ตามมาอยู่จ้า
เอาละครับก็ถือว่ามาให้ชมมาให้ดูของดีครับจะบอกว่าสมัยเก่าก่อนนี่เรือโบราณในต้นไม้ทั้งต้นตะเคียนทั้งต้นครับวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันแสดงให้พี่น้องได้เห็นเอาละครับความสวย
ใช่
ครับกรรมการตัดสินล่อง น้ำน้ำเงินครับพญาพิษณุโลกเป็นเรือชนะครับพญาพิษณุโลกสาร ล่องน้ำเงินเรือธิดาแม่น้ำหอม ครับก็ขอให้เรือยาวใหญ่สายเอครับเรือยาวใหญ่โอเพ่นสายเอปอหลวงพ่อดำปอนิติพัฒน์ครับจะอยู่ร่องน้ำแดงเทพหัสดินนาวาร่องน้ำเงิน
ตอนนี้ออกนำมาประมาณหนึ่งคนเหลือตอนนี้ว่ายังไงว่ายังไงทีมงานของพรพิพัฒน์ไพศาล
สบายสบายครับเที่ยวนี้ไม่มีอะไรครับแม่ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับบางมะฟอกครับจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันของกระหิ้วพรพัฒน์เข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับธิดาแม่น้ำหอมเป็นเรือชนะธิดาแม่น้ำหอมเป็นเรือชนะครับ
ลงไม่เดียวเนี่ย
กรรมการยืน
ไม่ยอมไม่ยอมแล้วแต่มาเฮ้ยตะคมเฮ้ยตะคมเฮ้ยตะคมจะทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันตอนนี้พอหนูของเราไปท้องน้ำแดงว่ายังไงว่ายังไงตอนนี้เอา
งานนี้จะบอกว่ามันมีลูกอันตรายอยู่พอหลวงพ่อดำนี่ก็ไม่ได้ธรรมดาไม่ได้นับแต่ตัวนะหัวใจก็ไม่ได้นับแต่ว่าสู้แล้วแม่มันว่าหันตอนนี้ว่าไงพอหลวงพ่อดำจับไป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 หลวงพ่อดำเข้าเป็นใจ
มีพญาชาละวันสิงห์ลีโอ ก็บอกว่าถนอมน้ำใจหน่อยถ้าเอากันจริงๆจังมันก็อย่าว่าแล้วครับกระโดดโหระเบ้ แล้วครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอร่องน้ำน้ำเงินครับก็ถือว่า พญาชาละวันยาวใหญ่วันนี้ก็มาดีก็ไม่ใช่มาไม่ดีถึงจะมีพลาดบ้างแต่ก็ยังดีที่ตอนนี้หนีมาแล้ว
เอาแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าหนีมาแบบนี้ก็เขาเรียกว่ายังประคับประคองยังให้โอกาสเพราะว่าการเจ้าแม่เพชรดารานี่เดินทางมาไกลจากเมืองสี่แควแห่มาก่อนพักผ่อนตึกบอลเพชรตาต้นเด็ดปากครับโอ้ว่าแล้วเดินทางมาไกลกว่าว่าแล้วก็ไม่เป็นไรครับมาเจอกันจังหวัดพิษณุโลกต่างคนเพชรดาราบอกขอบคุณในน้ำใจที่ไผ่คอยแล้วพากันไหลเข้าเห็นไอ
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับพญาชาละวันสิงห์โยหนึ่งเป็นเรือชนะ
ทุกชุดเลยเนาะ เรียกเที่ยวนี้พระยาราชสีห์สิงห์บูรพา ปัตตานี31นะครับ ติดตามไปด้วย
ฝ่ายทะเบียนก็จะเอามาใส่ในผังการถ่ายทอดที่เริ่มตั้งแต่10มันจะเป็นการชิงชนะเลิศและชิงที่3เอาชิงชนะเลิศและชิงที่3แต่
นิดนึงครับ
ขออนุญาตเรียกผู้แข่งขันสุดท้าย
ว่าจะเป็นทีมงานหลวงไพฑูรย์ครับทีมงานนะครับ
ว่าแล้วก็จุกจิกจุกจิกกันมานะครับเพราะว่าในนามของเทพหัสดิน 3-1 นั้น เหนือชั้นกว่าครับนะ
ทีมงานของเทพหัสดิน 3-1 ครับกองกำกับการตำรวจภูธรภาคที่ 6 ครับเจอกับใครไม่เจอเจอกับทีมงานของพญาราชสีห์ครับจากวัดหาดภูกระดือบอกเลยครับลำนี้ไม่ถึง100 คนยกขึ้นน้ำไม่ไหวครับมาดูกันครับว่าประเภทเรือพื้นบ้านเทพหัสดินค่อยๆขยับขยับขยับหนีมาเรื่อยๆแบบนี้จะเข้าเส้นชัยรวยหรือไม่
รู้ยังไงก็ต้องหนีอย่างเดียวครับเหลืออีก50 เมตรสุดท้ายก็พายแบบสบายสบายครับร่องน้ำน้ำเงินเทพหัสดินก็พายหนีพายหนีพายหนีไหลเข้า เฮ้ยใช่
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงิน2ในสายครับ
คือหลวงไพฑูรย์ครับ
ถูกต้อง
ยังอยู่ในสาย
เชิงครับมองตารู้ใจเพราะเป็นเรือในสังกัดเดียวกันของวัดทีมงานท่าโรงวัดตะวันออกว่ายังไงครับตอนนี้ทีมงานพญาหัวเชิดนะครับอยู่ฝั่งน้ำเงินจะหนีทีมงานหลวงไพฑูรย์หลวงไพฑูรย์ในร่องน้ำแดงค่อยๆดึงสตกโยกหนีมาประมาณครึ่งลำเรือ
เอาแล้วครับก็เอาขนาดนี้เขาเรียกว่าพอดีแล้วขนาดเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเรือคู่นี้ก็อยู่ซุ้มเดียวกันวัดเดียวกันก็บอกว่าโยนเหรียญกันไปนี่ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวก้อยตอนนี้เริ่มแล้วว่าใครเป็นหัวเป็นก้อยหลวงไปทูลล่องน้ำแดงก็ตีแรงแสงหนีมาพยายามพิสูจน์ไปพายไว้หน้าตักแล้วก็พากันไหลเข้าเดี๋ยว
กระชากแล้วชิงดำใช่ไหม
หนีพ้นแล้วไม่พ้นตอนนี้ดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยหัวเรือมันเสมอกันอยู่ตอนนี้ลงน้ำแดงลงน้ำแดงไม่โค้งนะวะพยายามจะกดจะบดจะบี้จะตีทีมงานที่มันถูกบอกหรือไม่ออกตอนนี้ต่างคน
ว้าวแล้วประมาณ200 เมตรสุดท้ายเอาเลย ชี้ความไปครับลงน้ำแดงลงน้ำแดงไม่พ้นเลยนะว่าไปแล้วจะแซงหนีที่คุณต้องไปยังไงไม่ธรรมดาพยายามไปพยายามไปเอาเลยแม่ของตะมือแล้วแม่ของตะมือแล้วถึงมันต้องไปถึงมันต้องไปแม่ของนี้แม่ของนี้ถึงมันต้องจี้แม่ของนี้แม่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 ต้องจี้เข้า ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
สามแม่มานักร้องนั้นก็คือตามขวัญกัลยา
ที่ว่าหนึ่งเดียวในอำเภอสามงามหรือว่าในจังหวัดพิจิตรครับที่เข้ามาชิงชนะเลิศถึงว่าจะชิงถึงแม้ว่าจะชิงชนะเลิศเป็นกอสอก็ตามกับสู้กันจริงดีเต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อยเต็มล้านแล้วครับสาวมันกระทิงแดงในลูกน้ำแดงตอนนี้ดูจะเสียเปรียบทีมงานของโพธิสิทธิ์ลูกเขาอยู่ในบ้านที่ปานกลางตอนนี้โพธิสิทธิ์ลูกเขาเริ่มจะบอกเริ่มจะมีจะตีหนีได้จะตีหนีได้ตลอดรอดหรือไม่
เอาเลยเว้ยทิ้งช่วงทิ้งห่างอย่างนี้ก็เรียกว่าทำให้ถอดใจแต่ก็ยังไม่ยอมถอดใจเอาเลยมาสวยเมืองเพชรมาตอนนี้มาจะเอาไว้ไม่รู้แต่ตอนนี้ไ
เดินหน้าไปขวาแล้วอย่าไปกลัวพี่น้องชาวสามารถบอกเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องชาวสามารถยังหนีอยู่ว่าแล้วพอเขายังหนีว่ายังไงโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวแล้วบัวทะลุไปทะลุไปผ่านนะครับใจย้อนโอ้ยไม่ไหวครับต้องพายทะลุนะครับ นะครับ เที่ยวสองต้องพายทะลุนะครับอย่าหยุดนะครับเพราะว่าเป็นการถ่ายทอดนะครับเสียเลย
ครับกรรมการตัดสิน
ครับ ก็ขอต้อนรับท่านผู้บริหารเทศบาลนครไปปืนไล่เรือเข้าขึ้นก่อนครับ ผู้จิตใจ
พัฒนีในลงน้ำน้ำเงินนั้นขยับขยโยกโยกหนีทีมงานของหลวงเลยหลวงไปทุนหลวงไปทุนว่าท่าลงตัวมองว่ายังไงตอนนี้ค่อยๆดึงสโตกโยกไปพายตามทีมงานของเทพหัสดิน3-1มาแล้วจ้า
เอาแล้วก็ไม่เป็นไรครับเมื่อเทพหัสดิน3-1ในร่องน้ำเงินน้ำมาก็ถือว่าถนอมน้ำใจให้กับเทพไพฑูรย์เพราะว่าตำรวจไทยนี่นะครับก็ถือมาเพื่อปฏิบัติการทางจิตวิทยาก็บอกว่าตามสโลแกนที่บอกประทับมือรักแผ่นดินผีที่สิ้นรักชาติเลือดเนื้อรักอธิปไตยตำรวจไทยรักประชาชนเพราะนั้นก็ถนอมน้ำใจเข้าเป็นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเรือเทพหัสดินตามเป็นเรือชนะครับครับมาดูคู่ชิงชนะเลิศครับเรือยาวใหญ่ชิงถ้วยพระราชทาน
ตำรวจเจอทหารต่างคนต่างเบียดต่างคนจะปีนมาดูทองมาดูทองไม่ยอมไม่ท้อมันแพ้ได้เปรียบเรื่องร้อยตีแรงแซงหนีเร็วจ้า
หนีมาแล้วจ้าในลงน้ำแดงกับทีมงานของเจ้าแม่ประดูทองด้วยการโดยต่อสู้การทยารักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีตอนนี้หนีทีมงานของเทพพัฒดินนาวาในร่องน้ำน้ำเงินค่อยๆดึงสโตกดึงสโตกโยกยาวๆมาแบบนี้ก็โรยหน้าโรยตาแล้วก็ปล่อยให้เรือไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแรกเจ้าแม่ประดูทองเป็นเรือชนะเที่ยวแรกครับ